นี่ไม่สิทธิ์
เยี่ยมเลย
มีเนเมซิสเหรอ
ใช่
ตัวอะไรวะ
มีสิทธิ์ล็อกเครื่อง
เมเยอร์ครับ เต็มตัวโดนแทงเลย
เมเยอร์
กูกำลังคิดอยู่เลยว่ามันต้องเป็นเมเยอร์
มาเข้าตู้ป่ะ
เอาเยอะเหรอเขาเห็นพวกเรามาสี่คนใช่ไหม เดินดูดเดินดูดผมอยู่ ขาแมงมุมอยู่กับใครวะ อยู่กับพลอยนี่หว่า อ่ะไม่เห็นกูจริงเหรอ <laughs> กูดำใช่ไหม มันหาผมไม่เจอนะ มันอาจจะไปหาคนอื่น
ความจ้อง เอออ่าไอ้สัตว์ตาบอด
เจอใครวะนะเจอไอ้อันเหรอ
เออเออกูจ้องหน้ากูปาท้าใจเลยตาบอดทั้งคู่เลย
มันฟันมันฟันมันฟันตุ๊กตาหิมะอยู่ มันคิดว่ามึงเข้าไป มันมันยังหามึงมันยังมันยังหามึงในคอกเดิมอยู่เลย
อ่านเอาอะไรไม่รู้
จ้องอย่างนี้นะตาบอดไปซะ
เฮ้ย หายไปไหนวะ
หลุดแล้วบอกเลยนะ
หลุดแล้วหลุดอ่านหลุด
ไม่มีไม่มี
อยู่กับผมอยู่กับผมเนี่ย มา อย่าแทงกู ดูดกูไม่หยุดเลยมันจะแทงจริงนะเนี่ยผมบอกเลย
ยังไม่ได้ดูดเบียร์อีกคนนึงนะอาจจะด้านสามตลอดไปด้วย
กู กูยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย มึงให้กูไปปั่นเครื่องก่อนได้ไหม
ลุงอาจจะรอดแน่ๆ แต่พลอยกับเบียร์
อ๋อ มันจะไปแทงคนอื่นก่อนใช่ไหม
ใช่พลอยกับเบียร์ยังไม่โดนดูดถ้ามันมาถึงก็
ไม่ไม่มันมันจะแทงผมแล้วเนี่ย อ่าแม่งฟันเฉยเลย เอ้า ฟันกูทำไมเนี่ย ผมเล่นอยู่ใต้ดินนะ
นี่จุ่ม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 ตรงนี้
ผมเล่นอยู่ใต้ดิน ผมเล่นอยู่ใต้ดิน จะตายแล้วผมอะกำลังจะตายเร็วๆนี้แหละ แต่ แต่ <laughs> ห้องวีป่ะวะเนี่ย
ไม่มีตะขอขาว
อ๋อผมโดนห้องวีอ่ะ
บาร์บีคิวมาหาคนหรือเปล่า
เอ้ยอุ้มอุ้มเห็นคน
ผมโดน ผมโดน ผมโดนห้องวี
มันเห็นระยะใกล้หรือไกล
ยี่สิบเมตรครับ ยี่สิบเมตร
ใกล้
ถ้าอุ้มเห็นคนยี่สิบเมตร
เบียร์เต็มตัวโดนดูดแล้วนะเบียร์
ไปละ
เบียร์มันไม่เห็นเบียร์ไม่ใช่เหรอ มันเห็นมึงตีอัน
เบียร์อยู่กับอ่าน
อ๋อดีว่ะอันอ๋ออันโดนดูดไปเกือบหมดแล้วมั้ง เฮ้ยระวังนะมันดูดผมมันน่าจะใกล้เต็มร่างสามแล้วอะไม่รู้จับแทงหรือเปล่า
มันเห็นใครยัง
มันยังไม่ลงมาจากข้างบนเลยอะ
มันยังไม่ลงเลยอ่ะเออ
ข้างบนไหน
อยู่ข้างบนบ้านกลาง
อ่ะเฮีย
อ๋อหาคนอยู่ดิ
ออกไปแล้วออกไปทางอ่านแล้ว
เลือกเครื่อง
กูควรไปช่วยปะเนี่ย
เออไม่ต้องมาก็ได้เพราะมามันก็ดูดมันรอดูดอยู่ไง
ล็อกหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
ต้องต้องให้จีนต้องให้อ่านมาช่วยผมเพราะว่าอ่านมันโดนดูดไปเยอะแล้ว นี่ไงอ่านอ่านอ่ะพลอยมาเนาะมันเดินตามพลอยลงมาผมนะ
ไม่รู้อ่ะเข้าตู้กับกู
โอเค น่าน่าจะแทงผมมาสงสัย เดินตามผมอยู่เนี่ยเครื่องเครื่อง
เพราะถ้า เพราะถ้าดูดพลอยอ่ะโดนทั้งคู่เลย
นี่ยังไม่ร่างสามได้ไหมวะ
เครื่องเครื่องตรงไหนเสร็จแล้วมาผมจะลากมันไปตรงไอ้นี่หน่อย
ใกล้ใกล้ๆบ้านเอ้ยใกล้ๆตรงที่เป็นทางยาวที่ที่มีตู้เยอะๆอะ
อ๋อโอเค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 ผมกำลังไปผมกำลังไป
มันแวะที่คุณเบิร์ด
อ่ะมันแวะกระทืบเครื่องอ่ะมันไม่ตามผมแล้ววะ เฮ้ยมันไปมันดูดใครวะน่ะ
มีกระทืบเครื่องเห็นคนหรือเปล่า
ไม่ไม่มันเห็นคนปั่นอยู่เลยอะ
มันลงไปข้างล่าง
เฮ้ยกู กู
ชิบหาย
ไม่เอา
เออเรียบร้อยเพราะ <laughs> พลอยเอออ้าว
กู
เออ
มันไม่แทงอ่ะ
อ้าวมันไม่แทงเหรอ
ร่างสามตลอดไป หรือมันหลอกล่อให้ตายใจ
เออมันหลอกล่อให้ตายแต่ว่าตอนนั้นมันก็แทงเบียร์ก่อนทีนึงแล้วค่อยจับแทงพลอยอะ
มึงอย่าอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย แต่เดี๋ยวกูก็โลกอีก
ไม่โลกมันเห็นผมเลยเนี่ยกำลังจะวิ่งหนี
ว่าแล้วถึงกูปุ๊บแม่งต้องดูดเสร็จเลย
มันเป็นการจะทำใช่ไหม
มีใครอยู่ใกล้พลอยปะ
กัน
โอเคอันใกล้พลอย แล้ว killer อยู่ใกล้มึงไหม
อยู่ใกล้
แคมป์อยู่เลย ปั่นเลยปั่นเลยสองคนอะปั่นเลย
รอ เราคนไปช่วยไอ้นี่มึงปั่นอยู่ครับปั่นอยู่
แคมป์ไปเลยปั่นเครื่องเซอร์ตาเด้
อ่านรอ standby อยู่อ่านเลยสองคนอ่ะ
อ่ะ
อ่านยากาขึ้นนะถ้ากาขึ้นก็คือทุกอย่างพัง
อันนี้เบียร์เจออีกเครื่องยัง ผมปั่นอีกเอองั้นเบียร์ปั่นเลยผมปั่นอีกเครื่องเอ๊ะมันมันจากไป
เจอแล้วครับกำลังปั่น
มันวนอยู่อ่ะ
จากพลอยเหรอ
มันยังอยู่กับพลอยอยู่เลย
อ๋อ
เฟสสองแล้ว
อ้าวพลอยดูด
ใช่อ่านช่วยไงอ่านอ่านรอช่วยอยู่มันน่าจะไปหาเครื่องเบียร์มั้ง
อ่านช่วย ไปหาอ่านแล้วนะอ่านอย่าลืมเข้าตู้นะ
ไอ้เหี้ยวิ่งไว
ตู้อยู่ไหนวะเนี่ยแถวนี้ไม่มีตู้เลยเว้ยอ๋อมีบ้านเล็กหน่อยเราก็ไปบ้านเล็กก็ได้ อ้าว
สรุปไม่มีใช่ไหม
อ๋อเขาไม่มีจับแทงมาเขาอาจจะแทงสดอย่างเดียวใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็นร่างสามถาวรกระดูดไวปะเอ๊ะมันก็ดูดไม่ไวเท่าไหร่นะ
เบียร์ไม่โดนดูดเลยนะ
น่าจะมากระทืบเครื่องผม โอเคมากระทืบเครื่องผม
สามถาวรนะเด็ก
เออ ยังแคมป์มึงอยู่ปะ
อยู่ มันไม่เห็นมึงยังไงเห็นปะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เบียร์ไปแลก
ไม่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 ผมรอแรกอยู่ผมยืนมองมันอยู่เนี่ยยืนมองมัน
โอเคโอเค พลอยปั่นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
มันรอผมยกไอ้อ่านลงมาเนี่ย มันรอผมยกไอ้อ่านลงมา
ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อไปปั่นก้อนไปปั่นก้อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว กำลังจะเปิดประตู
ปัญหาคือผมช่วยอ่านไม่ได้เนี่ยเมเยอร์มันอยู่ตรง ไอ้เหี้ยกูโดนหลอก <laughs> นึกว่ามันจะขึ้นมากูตาลง
อย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่งไงพออย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่งไงวิ่งไปแล้ว
อันประตูตรงเบียร์เปิด
เห็นพลอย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 
เบียร์เบียร์เบียร์
กำลังไป
โอเคโอเค กูพังอีกแล้วเนี่ยกูทำพังอีกแล้วเนี่ย
เอ๊ะทันไม่ทัน
ครบไป
ไม่ได้โคบครับช่วยอ่านก่อนเลย
แต่ว่ามันกลับไปหาอ่านแล้ว
กำลัง
มาแล้ว
กำลังกลับไปหาอ่านแล้ว เบียร์เบียร์ผมไม่ได้โคบเบียร์มันเห็นเบียร์ด้วย
งานเข้าแล้ว
เดิน เดินไปหาเบียร์แล้ววะ
วิ่งไม่ทันเลย
เออวิ่งไม่ทัน
เดี๋ยววิ่งไม่ทันแล้ว
เบียร์ตายแล้ว
พลอยคานไปบ้านเล็กได้ปะ
บ้านเล็กอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่ข้างหลังข้างหลังพลอย
หลังพลอย
เฮ้ยมันกลับไปแขวนอ่านกว่าแน่เลย
ไม่ไม่อยู่กับเบียร์
อ๋ออยู่เบียร์เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมคาน
แต่อะไรกูยังอยู่บนเสาอยู่เลย
เฮ้ยไม่กูนึกว่ามันจะกลับไปเป้ามึงโอเคมันแขวนเบียร์
มันจะกลับไปเฝ้าอ่าน กลัวกลัวลูกเองอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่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  มันแขวนเบียร์อยู่ผมกำลังคานมาให้มันเห็นตัวเบียร์หลุดฮุกโตเลยเบียร์หลุดฮุกโตเลย
บ้านเล็กอยู่ไหนคะที่พลอยไปถูกปะ
ถูกครับถูกถูกถูก
โอ้โหไกลอยู่แล้วน่ะ
หลุดแล้ว แต่พลอยก็ต้องไปแล้วเพราะทุกคนกำลังจะตายหมด
ทำไมทีอย่างงี้เบียร์ไม่ดวงดีอ่ะ ทีอย่างนั้นคือเบียร์ทีเดียวหลุดเลยนะ
ไปกลับไปหาพลอยแล้ววะชิบหายแล้ว
พอจุกอยู่พอจุกอยู่
เห็นเห็นพลอยปะ
เสียงหัวใจไกลๆนะ
ใกล้ใกล้ถึงบอกนะผมได้ปล่อยใจ
ไกลเลย ใกล้ถึงแล้ว
โอเคปล่อยแล้วนะ
ยัง
เอายางเหรอ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเคโอเค
รู้เนี่ยมันเกิดข้างเนี่ยหลัง snowman นี่แหละ
รู้ได้ไงวะ
ไอ้สัส
ฮะ
ฉันบอกแล้ว
ถ่ายหัวด้วย
killer รู้เออรู้จริง
รู้
มันเดินมาถึงก่อนพลอยแล้วเหรอลิง
เออ
ที่ตูดมันเลย
เดินติดตูดมา
อ๋อ แล้วอ่านรู้ไงว่าท่อเกิดตรงนั้นปะ
มันเดาแค่นั้นแหละมันมันเมื่อกี้มันพูดอยู่ว่ามันลุ้นให้ลุ้นเกิดตรงนี้
อ๋อให้ลุ้นอืม ออกมาเพื่อฆ่าจริงคนนี้
แต่เราผ่านเสร็จนะเว้ย
เฮ้ยจริงด้วยมันเอาดูดไวมากับไอ้นี่มาเปลี่ยนร่างถาวร กระทืบเครื่องเห็นคนอืมโอเคตาตะโกะด้วย เฮ้ยเขาบอกว่าใกล้แล้วอีกนิดนึงพลอย